สวัสดีค่ะ ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้โอกำลังจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนจะถึงแม่ฮ่องสอนก็ต้องผ่านเชียงใหม่ โออยู่ที่อำเภอฮอดค่ะ กำลังมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไฮไลท์ของอุทยานที่นี่คืออะไร นั่นก็คือช่องแคบเขาขาดค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าผาจูบกัน อีกทั้งเป็นแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ การศึกษาธรณีวิทยาที่น่าสนใจ แต่ละจุดถือว่ามีไฮไลท์ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสหรือมีเวลา ก็ลองมาเดินศึกษาเส้นทางกันดูค่ะ ทางซ้ายมือของโอนะคะ นั่นก็คือแม่น้ำแม่แจ่มค่ะ เป็นแม่น้ำที่จะไหลสู่ผาจูบกัน แต่บอกเลยนะคะว่าค่อนข้างเชี่ยวไม่สามารถลงไปเล่นได้ค่ะ ตอนนี้นะคะโอเดินมาถึงแล้วจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติโอบหลวง โชคดีมากๆเลยนะคะ โอมาช่วงเช้าก็เลยไม่เจอนักท่องเที่ยว สามารถเก็บภาพบรรยากาศแบบชัดเจนให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทางธรณีวิทยานะ ที่แม่น้ำกัดเซาะไหลผ่านหน้าผา จนทำให้เกิดช่องแคบเขาขาดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ก็วันนี้โอเก็บแค่ที่เดียวต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาจะกลับมาเก็บรีวิวให้ดูกันว่าแต่ละจุดในอุทยานแห่งชาติโอบหลวงมีอะไรบ้างเนาะ สถานที่ต่อไปอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ นั่นก็คือสถานีวนวัฒนวิจัยบ่อแก้ว หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่าสวนสนบ่อแก้วค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจหาวัตถุดิบเพื่อนำมาเป็นเยื่อกระดาษ โดยเขามีการปลูกต้นสน ต้นยูคา และที่นี่ก็มีการทดลองปลูกสนภูเขา เพื่อนำไปปลูกบนป่าเสื่อมโทรมทางภาคเหนือด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ โออยู่ที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จุดเริ่มต้นของทริปนี้ที่โอพาเพื่อนๆมาเพื่อจะไปดูทุ่งดอกบัวตองค่ะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นเทศกาลของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเทศกาลนี้เราเรียกว่าเทศกาลชมทุ่งดอกบัวตอง ซึ่งดอกบัวตองเขาจะบานช่วงประมาณต้นตุลา และก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เต็มทุ่งก็ประมาณปลายพฤศจิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โอพาเพื่อนๆมาค่ะ เราใกล้จะถึงทุ่งดอกบัวตองแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงเนินสีทองตรงนั้นคือทุ่งดอกบัวตองทั้งเนินเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โออยู่ที่ทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอค่ะ ถือว่าเป็นทุ่งดอกบัวตองขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่แค่ด้านล่างเพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเยอะมาก เดี๋ยวโอจะพาขึ้นไปด้านบน จุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาจะต้องขึ้นไปถ่ายจุดนี้ค่ะ ตอนนี้โอกำลังจะพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบน ทางซ้ายมือของโอนะคะ เขามีห้องน้ำให้บริการ ตรงเส้นกลางตรงนี้จะเป็นทางเดินที่เราจะขึ้นไปที่ทุ่งดอกบัวตอง เดินมาสักพักก็จะมีจุดชมวิวแล้วก็จุดแวะพักนะคะ ก็ถ้าใครจะไปต่อก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ ก็ระหว่างทางโอก็จะมีแอบพักบ้างนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเดินขึ้นเขาทีก็คือหอบหนักมาก แต่ระหว่างพักเราก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆในแต่ละจุดได้นะคะ นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะคะ ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์ เดินกันต่อค่ะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวที่สวยที่สุดของทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอค่ะ โอโชคดีมากเลยนะคะ ถ่ายตั้งแต่ที่เมฆปิด จนฟ้าเปิด แล้วก็จนฟ้าสว่าง ถือว่าครบจบในคลิปเดียวเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถถ่ายตรงบริเวณด้านล่างก็ได้ค่ะ เพราะดอกไม้ตอนนี้คือเต็มทุ่งเลย แต่แค่มาให้ถูกเวลาเท่านั้น เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆขับรถขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นะคะ เราจะไปดูน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง แปดสิบ เมตร เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถเนาะ แล้วก็เพื่อนๆเดินตามทางที่เขาจัดไว้ให้เลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลย ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงที่ป้ายของอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเดินลงไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนสะดวกหรือมีเวลาเนาะ ก็สามารถลงไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่าง ซึ่งเขาจะมีน้ำตกเป็นชั้นเล็กๆค่ะ อยู่ตรงข้างล่างเลย ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวโอจะกลับมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวขากลับเราก็จะผ่านทุ่งดอกบัวตองอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะบอกเพื่อนๆนะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงแล้ว ซึ่งคนเริ่มเยอะขึ้นมากทุกทีเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีให้กางเต็นท์แล้วก็มีที่พักสำหรับใครที่สนใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกดิน หรือมารับบรรยากาศหมอกตอนเช้าที่ทุ่งดอกบัวตองกันค่ะ สถานที่ต่อไปที่โอจะพาเพื่อนๆไปนะคะ นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยกองมูค่ะ ถือว่าเป็นปูชนียสถานของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่สำคัญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โอเดินทางมาถึงตัวเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ กำลังขึ้นไปด้านบนที่วัดพระธาตุดอยกองมู เพื่อนๆสามารถมาดูวิวเมืองแม่ฮ่องสอนตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ภายในวัดนะคะ จะมีพระธาตุเจดีย์ใหญ่อยู่สององค์ค่ะ เจดีย์แรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ คือเจดีย์องค์ใหญ่ ซึ่งบรรจุอัฐิของพระโมคคัลลาที่นำมาจากพม่า คนแรกที่สร้างนะคะ นั่นก็คือคหบดีชื่อว่าจองตองสู่ค่ะ ส่วนพระธาตุเจดีย์องค์เล็กนะคะ สร้างโดยเจ้าครองแม่ฮ่องสอน ชื่อว่าพญาสิงหนาถราชาค่ะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆไปถวายโคมบูชาพระธาตุนะคะ เราสามารถเลือกตามสีวันเกิดได้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เขียนคำอธิษฐานนะคะ ลงบนโคม แล้วเราก็นำไปห้อยตรงหลอดไฟที่เขาจัดเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไปกราบหลวงพ่อทันใจกัน อยู่ข้างๆกับพระธาตุเจดีย์องค์เล็กค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปที่ตัวเมืองเพื่อไปเดินถนนคนเดินนะคะ โอก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้โอมาถึงถนนคนเดินแล้วนะคะ วันนี้ด้วยอากาศก็คือค่อนข้างที่จะเย็นมากๆ แล้วระหว่างที่เดินไปเนาะ เพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะว่ามีร้านค้าร้านอาหารอยู่มากมาย ที่นั่งทานก็มีให้นะคะ จะอยู่ตรงริมสระน้ำ เพื่อนๆสามารถแวะเข้าไปได้เลย ร้านขายของฝากขายของที่ระลึกก็มีนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดจองคำ โอจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด ซึ่งเขาเปิดตอนกลางคืนให้เราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นวัดจองกลาง ซึ่งอยู่ติดกันเลยค่ะ เราเข้าไปกราบสักการะพระประธานในวิหารกันดีกว่านะคะ ก็คลิปนี้มีต่อนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ